ทุกอย่างเป็นอนาตาัอนาตตา,า,า,าอนัตตาธรรมมาสร้างข้าราอนัตตาเห็นไหมทุกอย่างขันห้าเป็นอนัตตาฮะคำว่าอนัตตาหมายถึงไม่เที่ยงไม่จริงมันไม่มีจริงมันมีอยู่แต่ไม่ใช่ของจริงอารมณ์นี่ก็เหมนไหม โลกปวดหลงเนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนเพลงอารมณ์ผ่านมาเหี้เกิดดับดับอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็นะถ้ามันดีมันก็ต้องตลอดไปสิถ้ามันจริงนะเพราะฉะนั้นการเห็นความจริงเห็นอะไรละ่ะเห็นความไม่จริงนี่แหละเรียกว่าเห็นอนิจจังมไม่เห็นอย่างอื่นหรอกนะ ผตจพยายามพูดตลอดว่าทำทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมัน่นเห็นไหมพู้เจ้านะั้นเป็นคนพูดคือนำเอาคำพูดของเจ้ามาพูดด้วยความแม้แต่ความพอใจไม่พอใจนี่ก็ไม่จริงถ้าจริงถ้ามันพอใจเป็นจริงมันก็ต้องพอใจอยู่ทั้งปีทั้งชาติดีนะว่าไม่พอใจก็เหมือนกันนะและเราก็เป็นจริงจังกับมันนะ เพราะทุกอย่างมันไม่จริงเห็นความจริงคือเห็นความไม่จริงนี่พระพุทธเจ้าถึงว่าเห็นอานิจจังเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่จริงนี่แหละไม่ได้ไปเห็นอย่างอื่นเราก็ไม่ได้ไปเห็นเทวดาเห็นอะไรหรอกเมื่อหลวงตาถามว่าเชื่อไหมว่าหลวงตาเคยเป็นเด็กนี่เนี่ยเรียกว่าอานิจจังที่ถามอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้ล่ะเด็กคนนั้นหายไปไหนเด็กชายสินทร์เนี่ยตอนนี้เป็นวัยชราแล้วอะต่อไปก็เป็นคนตายแล้วอะไหนล่ะมันมีอยู่จริงไหมล่ะมันไม่มีอยู่จริงแต่ต้นแต่ด้วยความหลงด้วยความไม่รู้อะก็มายึดเอาว่าเป็นจริงเป็นจังมันเลยทุกข์ไหม อย่างไรนั่นแหละพระเจ้าท่านก็พูดตรงนะทำทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมัน่นนั่นแหละพระอ,องค์ตัดไว้ตรงแล้วดีแล้วสมบูรณ์แล้วหมานี้เพียงแต่เราปฏิบัติตามก็พอเปรียบเสมือนพระอ,องค์ทำกับข้าวไว้ให้เราเต็มโต๊ะและ้วเราเป็นลงนั่งลงกินก็พอแล้วก็จะรู้รสแล้ว ไม่ใช่ไปเดินอ้อมวิจารณ์ว่าอันนั้นเผ็ดอันนี้เค็มอันนี้ต้องหวานอันนี้ต้องเปรี้ยวตอนนี้มันเขาเรียกนักวิจัยธรรมถ้าลองนั่งลงไปกินดูสิจะได้รู้รสของธรรมารู้รสของแกงของอาหารนะนั้นนะจำไว้นี่แหละมันไม่ใช่เรื่องยากเลยเพียงแต่เราไม่ปลงใจลงนะ เราก็ับไปเชื่อความเห็นตัวเองที่มีกิเลสที่มีความหลงอยู่เห็นไหมเชื่อความคิดตัวเองเขาเรียกว่าทิฏฐิเมื่อเราวางความคิดเราวางความเห็นเรามอบให้พระพุทธเจ้าซะพระองค์สอนอนาป,ปานสติเราก็ฝึกอนาปานสติปองหญ่ลงตรงนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างจะได้ผลไม่ได้ผลก็ช่างปฏิบัติแบบโงๆ่ๆนี่แหละนะ ทำไมไม่ต้องมาเชื่อหล,องลวงตาหรอกไม่ต้องมาเชื่อใครอ่ะเชื่อพระพุทธเจ้านี่อ่ะเห็นไ,ไหม